สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยกับน้องวาสนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเลยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อย เด้อพี่น้องนี่วันนี้ได้ของใหม่พี่น้องเลยป้าจ่อยหยิบเอาเองเนาะ หมอนหมอนข้างลูกสาว กับหมอนมูลของหน่วยเลยถึกใจอยู่บ่ลูก ถึกใจอยู่บ่ ถึกใจยิ้มให้แม่แน่ <laughs> นุ่มบ่ลูกนุ่มบ่ นุ่มบ่ นุ่มบ่หมอนนะอ้าตะ สดชื่นบ่ สดชื่นบ่ นุ่มคักอยู่บ่ลูก นุ่มคักอยู่บ่ แม่ยิบให้สองหน่วยเลยพี่น้องไปจอยเคเอาเอาหมอนอันนี้เนาะ <laughs> ตัวหมอนใหม่เลยเอามาเค ยิบหมอนให้ลูก ลูกหมูนแต่แพ้ เบิ่งลูกบางคือมันหลินน้ำลายให้ลูก ว้าคือหลินน้ำลายแท้ เฮ้ย เธอคือหลินน้ำลายแท้ โอ้ยออกกำลังกายบ่ลูกนะออกกำลังกายบ่นะ มาลูก อีได้ออกกำลังกายบ่หึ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 เฮ้ยคือหลินน้ำลายแท้ หอมพุ่งกันหอมพุ่งกัน เบิ้งแม่เสียให้ โอ้ยนอนหากระตื้นพี่น้องไงเนาะ นอนหากระตื้นคักบ่ลูกคักบ่ คักบ่หมอนแม่ยิ้มให้นะ เสียงรถไฟมา เสียงรถยังล่ะ ที่ว่ามีมีคนมาหา เสียงรถปั้นข้าว แซ่บบ่เฮ้ย คักบ่ คักบ่อมกับปั้นนะ ว้ายเข่าก็ชองเลยคักบ่ ฮะ ฮะ บ่ คักบ่ลูก เบิ่งแม่ยินเสียง คักบ่ บ่ คือได้ม้อนข้างหน่วยหนึ่ง <laughs> เอานุ่นยิบนุ่นใส่พี่น้องเนาะมันชินิ่มกว่ากัน หมอนนี่กะ เปะๆน้อยๆบ่อีหล่าหนูมีหมอนบอกบอกบอกหมอนอันนี้มันกับแปรโพดพี่น้องเนาะ มันแปรโพดหมอนนั้น คักอยู่บ่โด อิงฟ้าเอ้ยคักบ่โด คักบ่ คักอยู่บ่คักบ่หมอนแม่ยิ้มให้นะ บ่อีละ เออ มักบ่ มักหรือบ่มัก บ่ มักอยู่บ่ อืมมักอยู่บ่ลูก อืม โหออกกำลังกายเพื่อน คักบ่ ออกกำลังกายบ่ ว่า เฮ้ยออกกำลังกายบ่กระบุกกระบับอยู่บ่ เฮ้ยคือมักโชว์แท้พุงนี่นะ ฮะเปิดโชว์เรื่อยแท้พุงนี่ เฮ้ย กุ๊ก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  เบิ่งเบิ่งแม่ดึงส่งให้โอ้ส่งตะลุดลงแล้ว ส่งตะลุดลงแล้ว มาดู อืมคันตาบ่ บ่ คันตาบ่ บ่ คันบ่ หืมหืมหืม ที่ออกออกกำลังกายบ่ ออกกำลังกายบ่กระบุกกระบับอยู่บ่ บ่ ออกกำลังกายบ่เฮ้ย ออกกำลังกายบ่ หืมหืม หืม อู้ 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 ไอ้บอลไปเจอยิ้มใหม่นอนนิ่มด้วยนะ นอนยิ้มด้วยนะ คักบ่ลูกบ่ บ่เจ็บหัวบ่ลูกบ่บ่ คักบ่ นิ่มเลย <laughs> ป้าจ่อยตัดตัดหมอนข้างพี่น้องเนาะมันมีหลายหน่วยอยู่ ตัดหมอนข้างนะมามายิบ มายิบเอาพี่น้องแทนเป็นแพรแบบผู้ดีผู้ดีมูลเนาะ คักบ่ลูกคักบ่หมอนน้อย เมียนเมียนเจ้านอนอยู่นอกหน่วยหนึงอยู่ในหน่วยหนึงเด้อเด้อหมอนข้างแม่เฮ็ดให้อันเดียวหมอนข้าง บ่มักบ่ บ่มักบ่ มักหรือบ่มักถ้ามักยิ้มให้แม่ไหมยิ้มไหม เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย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  อุ้ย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  ว้า อุ้ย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  อุ้ เอ้ย เอ้ย เออนอนยิ้มไปเปื่อยอยู่บ่ได้หมอนมางามนะบ่ได้หมอนงามบ่ บ่ บ่ลูก บ่ ตัวนี้มันแปรแล้วตัวนี้เนาะมันแปรนิดเดียวหนึ่งพี่น้องเนาะ เย็บให้เพิ่นใหม่ ไม่จ่อยเคะเคะหมอนนั้นห้ามูลนะพี่น้องเอาหน่วยใหม่เลยเคะหน่วยหนึ่งเลยแต่ยังบ่เบิดชัด มาลูก นี่นะอีหล่าคือมาแน่มึงแน่ลูก มา เอ้ยอืมพอ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อู้ตาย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  อู้ตาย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  เบิ่ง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 แม่สิหอมพุงนี่เบิ่ง เฮ้ยฮะ ฮะ ฮะ บ่ บ่ หอมกุ้มกุ้มหอมกุ้มกุ้มบ่ หอมกุ้มกุ้มหอมกุ้มกุ้มบ่ บ่ หอมเหี่ยวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยดิ่นน้ำลาย ดิ่นน้ำลายบ่ บ่ คือดิ่นน้ำลายน่ะ บ่ บ่ นี่ดิ่นน้ำลายป้อนน่ะ เฮ้ย บ่ อีหยัง อีหยัง เฮ้ย ให้บ่ บ่ บ่บ่เอ้ยอุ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 ้ยยันกันยังอันนี้ ยันกันยังอันนี้ฮะฮะ เอ้ยเอ้ยฮ่าฮ่าโชว์พุงอีกแหละโชว์พุงอีกแหละ เอ้ย ว้า โชว์พุงอีกแล้ว เฮ็ดหยัง ลูกเฮ็ดหยัง กระบุบกระบับอยู่ เอ้ย ได้หมอนใหม่นะยิ้มเปื่อยๆเลยนะ ยิ้มเปื่อยๆเลยนะ ถึกใจบ่ลูกบ่ บ่ ถึกใจบ่ แม่ว่าสิยิบให้ตั้งนานแล้วแต่บ่ว่างจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยยิบให้แล้ว บ่ บ่วันนี้ก็บ่ต้องมูลผ้าขนหนูแล้ววันนี้นะ ไม่มอนแล้วบ่ลูกบ่ บ่ เอ้ย ไส ไส ขาหน่อย ยันเก่งให้ขาหน่อยบ่ เออ เออ เฮ้ย เบิ่งแม่เสียหะ แม่เสียหะ แม่เสียหะห่อนบ่เบิ่งหันพัดลมมาเบิ่ง ห่อนบ่ เย็นบ่ เย็นนี่ยัง เย็นนี่ยัง บ่ละ เย็นนะบ่ จมหยัง จมหยัง บ่ ฝนสิตกบ่น้ำลายคือปอดเรื่อยแท้นี่ บ่ โอ้ว่าฉันนี่ก็เครียดบ่ ให้รถ เฮ้ย เฮ้ย แค่อาทิตย์ในห้องอาทิตย์มากินข้าวไปแม่พัดข้าวหาไป ไป ห้องอาทิตย์มากินข้าวพัดไป ไป ให้อาทิตย์เด้ ไป ห้องอาทิตย์ไป อาทิตย์มาแต่โรงเรียนนะบ่ เอาเลย บ่ อีหล่าอยู่เฮือนเด้อ เด้อ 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 แม่จ่อยไปหน้าเด้อ เด้อ คนข่าวชวนมีตู้เด้อ เด้อ อยู่หน้าผ้าบ่หรือให้หน้าผ้าไปบ่ หืม หืม เฮ้ย บ่ให้แม่ไปบ่ บ่ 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 ไม่ใช่คือหยกแต่ก้นแท้อันนี้บ่ฮะ บ่ กลกก้นเก่งแท้อัน บ่เร่งบับเร่งบับอยู่ก้นนี่ฮะ บ่ บ่ เบิ่งเบิ่งแม่ให้นอนตะแคงอ่ะ อ่ะอืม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 คือหยกแต่ก้นแท้นี่นี่นี่กอดหมอนข้างแม่ยิบให้ไหมนี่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 กอดดิกอดเลยกอดเลย คักบ่คักบ่ <laughs> คักบ่แม่เฮ็ดให้นี่ นิ่มนิ่มก็นิ่มนี่อือ งามเลย งามเลย อือ คักบ่ นอนกอดเมียนเออ มีแต่อยากของบ่มีแต่อยากคานบ่อีหล่าอยากคานบ่ บ่ ฮะ โอ้ยลูกเอ๋ย บ่มีแต่อยากคานมีแต่อยากข่ม โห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  เบิ่งดูเบิ่ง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  อีหล่าเฮ็ดหยังอันนี้อีหล่าเฮ็ดหยังอันนี้กระบุกกระบับอยู่นี่ บ่ เอาแมวหมอนออกอ่ะ อ่ะเฮ็ดรถฉันเก่งอ่ะ อ่ะ ฉันลูกเก่งลูกกับข้านรถ เก่งบ่ เออ เออเออเออสิข้านไปใจเอ้ย ข้านไปใจเฮ้ย ฮะ ข้านไปใจเอ้ย หืม อึ๊บเอาอึ๊บทำเก่งเอาอึ๊บอึ๊บรถ อึ๊บรถทำเก่งนะ คนน้อยๆก็อยากข้านวุ้ยคนน้อยๆอยากข่มแล้ว โอ้โหโอ้ โหบัดอุ้มบัดอยากยืน บัดให้นอนมาอยากครอบบ่ บ่ บ่ลูก โอ้ โหโห เออเออ นี่ นอนกอดหมอนนี่ นี่ นี่ นี่นอนกอดหมอนนี่อีหลาสิคอมไปใช้อีหลาสิบืนไปใช้ เฮ้อ บ่ บืนไปใช้เดี๋ยวดิ ติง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  นั่นเฮ้ย นั่น เมื่อยตี้ เมื่อยบืนตี้ อืมอืม อืมอืม อืม นอนรถ นอนรถเมื่อยบืนกันนอนรถ <laughs> ให้ตบตบตูดเห็นไหม นอนรถลูกนอนรถ อีหล่าใหญ่กว่านี้ก่อนอีหล่าจังข้ามไปรถ เฮ้ยเผาไปใส่หากระชองเดือนหนึ่ง สามเดือนข้านไปรถสามเดือนนะ ได้หมอนน้อยสองหน่วย แม่จ่อยยิบให้ แม่ยิบให้เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ หมุนแต่เพหมุนแต่เพ หมอนอันนี้ก็มันแปรหมุนนะเวลาเพิ่นเพิ่นหมุนนะเพิ่นแอะนมพี่น้องเนาะเวลานอนนะเฮ็ดสูงๆคอสูงหน่อยนึงบ่ถึงขนาดว่าสูงหรอกพี่น้องอันนี้มันแปรแห้งซ้ำบ่ได้หมุนเนาะ เอ้า เฮ้ย โอ้ ใช่แล้ว นอนบ่ ง่วงแล้วบ่ หืม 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 ไหนลูก เฮ้ยเฮ้ยคุณน่ะหู หู อีกแหละ อยู่นิ่งๆแม่ว่าฮะ อืมกะรถหอนเจ้าเองนี่ น่ะเลย เมื่อยแล้วบ่ลูก หืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งคือเล็บมือสีกนะเบิ่ง นี่นี่นี่กอดหมอนข้างแม่เฮ็ดให้นี่กอดให้แม่กอดแน่ให้แม่ชื่นใจแน่นี่ นี่แม่ยิบ <laughs> แม่ยิบเป็นมือเลยมื้อนี่ หากันแล้วนี่ ใช่ลูก อะไร หืม หาของดิ่นเนี่ยดิ่นของดิ่นนี่รู้มั้ยดิ่นของดิ่นนี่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 เบิ่งเบิ่ง อืมอืมอืม เบิ่งเบิ่งยับขึ้นอีกยับขึ้นอีกอืม เอาจับมา จับมา เอาบ่เอาบ่ เอาบ่ ง่วงแล้ว โอ้ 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 จะสิเฮ็ดหยังนั่นน่ะพ่อ พ่อ อีหล่าอยากไปไสน่ะ ฮะ อู้ โอ้ บ่ ผู้แข่งเพิ่น ยกผู้ ผู้ บ่ อีหล่าเฮ็ดหยังอันนี้บ่ลูก อย่าอย่าอย่าโชว์พุงไหนลูกอย่าโชว์พุงอุ้ย อุ้ย บ่ ฮ่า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 นอนก็สิตกบนนอนอะไรบะนี่ สิตกบนนอนอะไรฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าสิตกจากผ้าอะไรฮะฮ่า ฮ่า กิ้งมาแล้วฮะฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า เบิ้งแม่เอาแม่เบิ้งเบิ้งแม่เอามอนออกเนาะเบิ้งเบิ้งเบิ้งลุงสิกิ้งออกได้วะอ่ะอ่ะอ่ะ อืมอ่ะ เอา เอาลองเบิ้งมานี่ถ้าเอามอนออกเลยอ่ะอย่ามามันฆ่ามอนเงากิ้งบนรถ เอาละไหมเอาละไหมเอาเอาอึบอึบ อึบอึบ อึบอึบเลยไหม เอา ไปเลย ไปเลย ไปไหม เนี่ยมาติดมอนไงปีนเลย ไปเลย เอาละไหม เอา ขอมมาไล่ว่าจีให้หมูว่าจะรู้ ว่า ตัวไปบ่ไล่ว่าจีให้หมูว่าจะมาจีให้ โอ้เอาอึบลองมั้งเอา ลองมั้งเอา อึบ อึบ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  สิไล่บ่เอา เอา โอ้ เอา ลองมั้งอึบ อึบอึบลูกละ เอา เอา ต้องไปเองทำเจ้าอยากไปได้ ไปเองรถ เออไปรถเออ ลึก ลึกเออ ลึกละ เออลึกละเออเออ ลึกเลย <laughs> เอาเพิ่นอยากไปเองเพิ่นเนาะ เอา ลึกเลย ลึกแม่บ่ให้หรอกไปรถ ทานไปรถ ทานไปรถทำเก่งนะ อืม ตกแต่ผ่าเราเนี่ย เอาที่นอนเพิ่นไปซักน้องเลยที่นอนเขียวเพิ่นนะ ไปซักให้เพิ่นแล้วมื้อนี้ ยังบ่เห็นง่ายหรอกเป็นน่วมซัก เป็นอะไร ไรล่ะบ่ ฮะ อ่า อ่า หนูนิ้วเซยบาดนี่ หนูนิ้วเซยบาด หนูนิ้วเซยบาดนี่ บ่ บ่ได้บ่ลูกบ่อีหล่ายังเฮ็ดบ่ได้บ่ พยายามอีกหน่อยลูกเอ้ยพยายาม อืมพยายามอีกเด้อเด้อ เด้อ เด้อในอีหล่าก็เฮ็ดได้ เด้อ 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 ในอีหล่าก็เฮ็ดได้เอง ป้าจ่อยเคย เฮ็ดเป็นให้เพิ่นนอนค่ำเนาะมึงเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยถ่ายคลิปแล้วมันลงบ่ได้พี่น้องเนาะคลิป ป้าจ่อยเดืองลงบ่ได้ ปิดกล้องเขาแหละจังสิเอาเพิ่นเฮ็ดลงมึงพี่น้อง เอาเอาโชว์เต็มที่เลยพุงอ่ะ โชว์เลยเปิดเลย เฮ้ย บ่ บ่ มันบ่ไล่ดอกลูกเอ้ย อีหล่าพยายามอีกนิดนึงพยายามอีก อ่ะอ่ะ อ่ะ เอาไม่ให้นอนตะแคงอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะอึ๊บ อึ๊บ ยังบ่ไล่ลูกยังบ่ไล่ยังบ่ไล่ เดี๋ยวอีหลาใหญ่อีกหน่อยนึงก่อนอีหลาใหญ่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 ก่อนเด้อเด้อเด้อใช่ อ่ะเติมพลังดีกว่าเติมพลัง เติมพลังดีกว่าเติมพลังดีกว่าอ่ะเติมพลังดีกว่า เติมพลังก่อนเติมพลังก่อนเดี๋ยวยังพยายามใหม่เติมพลังก่อนเด้อเด้อเด้อเติมพลังก่อนเด้อเด้ออ่ะจับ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  จับลูกจับจับเอาเออเออจับมา เดี๋ยวมามือ จับ จับขวดนมได้ ก่อน จับขวดนมได้ก่อนที่จังนั้นที่จังทานไปเด้อ เด้อเด้อ เด้อ จับได้ไหม จับเลย เติมกันเติมพลังกันเติมพลังกันนะ ฮะ ตัวอยากทานบ่ไล่ว่าจีให้หมูว้ายตัวอยากนอนกลับนอนบ่ได้ไม่ได้อันนี้มึงเด้อ อืมอืมอืม จับเอาเองนะแม่นะจับยังหมอนนะลูกละหมอนหมอนนี่หินป้าเอาเจ้าเจ้าหลอกจะนอนหมุนกันนะ จับนี่จับขนมนี่ จับมาไหม อืม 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 เติมพลังก่อนเด้อ เด้อ โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถ่ายดินกับลูกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปไสเนาะ อยู่เฮือนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ยที่เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเนาะ มีแต่คลิปน้องวาสนาพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปป้าจ่อยนะพี่น้องเอ้ย ที่ถ่ายลูกเนาะ ถ่ายแต่คลิปลูกแล้วจะไม่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายหลายเนาะทุกๆทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยที่แนะนำจังซั่นจังซี่เนาะป้าจ่อยก็ขอบคุณหลายหลายเนาะโดยพี่น้องเอ้ยไปแล้วกล่าวเข้ามาสบายดีผู้ จับเองอะไรป่านนี่พี่น้องเอ้ย กอดเมียนอะไรป่านมันเพราะว่ามันบ่เข้าปากเพิ่นเลยมันเตยลงมา กอดเมียนบาดนี่ น่าแม่บอกให้จับจับ บ่จับ นั่นแหละ จับมาวะนี่ มือนี่จับนี่นี่ นี่ จับนี่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี